สวัสดีครับ พบกับผมเสือลายไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้จะพาถ่ายบรรยากาศ โดยรวมนะครับ งาน ปั้นวิหารจตุรมุขนะครับ นี่ตอนนี้เหลือหน้าสุดท้ายนะครับ ปั้นม่านนะครับเนี่ยครับ ก็ หน้าบันนะครับลายผมยังอยู่ พอดี ครับ ผมถวายวัดนะครับ ไอ้สำหรับ แบบอย่างเงี้ยที่ทำเสร็จแล้วเงี้ยครับ ผมจะลอกใส่พลาสติกใช่ไหมครับแล้วก็ถ้าหากว่ามีวัดไหนต้องการเอาไปเป็นแบบเป็นตัวอย่างเงี้ยผมถวายนะครับผมไม่คิดตังค์ครับผมถวายฟรีเลย หน้านี้ เมื่อวาน พระอาจารย์ที่ทางภาคใต้ครับ ท่าน แจ้งมาแล้วท่านอยากได้ผมก็เดี๋ยวผมจะส่งให้นะครับ นี่ครับภาพโดยรวมนะครับ ปีกว่าแล้วครับ <laughs> สำหรับวัดนี้นะครับ วัดศรีเขตนันทารามนะครับหรือวัดก่ำ อยู่ที่ ตำบลคลองข่อยนะครับอำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรีนะครับ วิหารจตุรมุขนะครับฉลองวันที่ 16 มีนา ถึงวันที่ 24 นะครับมีนา 2567 นะครับ เชิญ ท่านใดอยากมาร่วมงานก็ขอเชิญชวนนะครับ ฝั่งนี้ก็เริ่ม ทาสีแล้วนะครับ ช่างสีกับช่างกระจกนี่คือไล่ตูดช่างปั้นเลยนะครับ นี่ทาสียังไม่เสร็จนะครับเพิ่งเริ่ม ไล่ตูดเรื่อยนะครับนี่ ทาสีปิดกระจก ใกล้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย บรรยากาศโดยรวมครับผม ปูนปั้นนะครับก็ยังมีอยู่นะครับท่านใดสนใจก็สั่งมาได้เรื่อยตะเกียงเลิกทำมานานแล้วนะครับ ใช้เวลานานครับผมไม่มีเวลาทำนะครับ งานเยอะมากครับช่วงนี้ เรื่องลายนะครับท่านใดไม่เข้าใจยังไงก็สอบถามได้นะครับเกี่ยวงานปั้นอย่างนี้ครับ หรือขอดูตัวอย่างตรงนั้นตรงนี้มีอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับ ลายแบบนี้ทำยังไง ขอดูตัวอย่างหน่อยได้ไหมช่างมีไหมครับผม สามารถ ถ่ายรูปหรือถ่ายคลิปส่งให้ดูได้นะครับหากท่านใดต้องการ ไปเป็นแบบอย่างเงี้ยครับ ไม่คิดตังค์ครับผมแอดไลน์ผมมา ที่เบอร์นี้เลยครับ 0813822389 ครับเบอร์เดิมครับผม ช่างเสือลายไทยนะครับ ประมาณนี้ครับ ช่องผมเน้น เป็นวิทยาทานให้ความรู้แบ่งปันความรู้นะครับ ท่านใดคิดว่ามีประโยชน์ก็สามารถ กดไลค์กดติดตาม หรือกดแชร์ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ